ในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต เราอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทุกข์ยาก สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตมันสาหัสสากรรจ์จนแทบจะทนไม่ไหว ทำให้หมดพลัง แต่เมื่อคิดไปคิดมาก็พบว่า ในอีกด้านหนึ่งของชีวิตก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเรา สถานการณ์ที่เลวร้ายในชีวิตได้หล่อหลอม สร้าง เติม แต่ง ให้เราเป็นคนที่ใช้การได้มากยิ่งขึ้น เป็นคนที่ทำอะไรก็เกิดผล บรรลุเป้าหมายและความสำเร็จ ทำให้เราเป็นคนที่เข้มแข็ง อดทน ถ่อมใจมากยิ่งขึ้น อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ มีชีวิตใหม่ในพระคริสต์ อย่ากลัวที่จะก้าวต่อไปกับสิ่งใหม่ๆในวันใหม่ๆ เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น